สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้ออกมาทำคลิปภาคสนามกันอีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดพามาทดสอบคันเบ็ด1คันนี่นะครับ Fishing Fans นะครับรุ่น RANCY นั่นเองที่น้าหนวดได้เคยรีวิวไปนะครับก็เป็นคัน UL นะครับที่ น่าจะมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าได้ทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตัวนี้สเปคดีนะครับวันนี้มาประกบคู่กับนะครับรอกสไตล์ BFS นะครับเดี๋ยวไปทดลองกันนะครับว่า ผลการทดลองนะครับการจับถือต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างไปเผื่อมีใครสนใจคัน UL ในลักษณะนี้ครับไปครับลุยอ่ะนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดจะพามาดูนะครับว่าวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะมีอะไรบ้างตัวนี้ก็เป็นนะครับรอกอะไรวะ Black Knight 2 นะครับน้าหนวดเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับเป็นรอกสไตล์ BFS นี่แหละนะครับแล้วก็มาประกบกับตัวคันนะครับที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะครับส่วนตัวสายนะครับเลือกใช้สายนะครับ PE 0.8 นะครับของ c c Strong Blue นะครับแล้วก็สายหน้านะครับใช้เป็น 20 ปอนด์นะครับก็อุปกรณ์มีประมาณนี้แหละนะครับส่วนในเรื่องการจับถือนะครับต้องบอกเลยว่าไอตัวคันเบ็ดตัวนี้มันเป็นคันสไตล์ UL แล้วก็ตัวนี้เป็น5ฟุต1แค่นั้นเองนะครับระยะนะครับตัวด้ามก็จะเข้ากับอุ้มมือพอดีเลยนะครับการจับถือถือว่าโอเคนะครับก่อนที่จะเอามาทำรีวิวในวันนี้นะหนวดได้ ไปใช้งานมาแล้วเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าบอกก่อนเลยต้นคลิปเลยว่าประทับใจนะครับตัวนี้ถือว่าประทับใจเลยแหละและคันตัวนี้นะครับก็ action เนี่ยไม่ยวบด้วยนะครับด้วยที่ว่ามันเป็นคัน5ฟุต1เองนะครับมันไม่ยาวจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นตัว6ฟุตเนี่ยอันนั้นหนวดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะยวบหรือเปล่านะครับอ่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดการจับถือนะครับของเจ้า Fishing Fan RANCY ครับส่วนในเรื่องของการทดสอบนะครับน้าหนวดจะขอทดสอบแค่เหยื่อ2ประเภทแล้วกันนะครับก็เป็นเหยื่อกบยางตัวเล็กๆนะครับตัวแค่นี้แหละนะครับก็น้ำหนักประมาณ 4.5 กรัมโดยประมาณนะครับแล้วก็ปลายยาง1รุ่นแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นปลายยางของลิปลอยนะครับกับตะกั่ว3กรัมนะครับตัวนี้กบตัวนี้ประมาณสัก 4.5 กรัมนะครับส่วนปลายยางตัวนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 6.5 กรัมนะครับแต่ว่า weight คันเบ็ดเนี่ยนะครับ weight คันเบ็ดเนี่ยด้วยตัวเหยื่อนะครับเขาจะระบุไว้นะครับอยู่ที่ ตัวเหยื่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะระบุไว้ที่ 1-8 กรัมนะครับ 1-8 กรัมแล้วนู่นลืมบอกไปนะครับเจ้า RANCY ตัวนี้นะครับตัว weight สายเนี่ยเขาเลือกใช้อยู่ที่ 2.6 นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบกับเหยื่อ2ประเภทแค่นี้พอนะครับมาครับเรามาเริ่มกับปลายางลิปลอยเลยนะครับกับตะกั่ว3กรัมนะครับด้วยพื้นที่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หนองนาซานะครับแต่เป็นช่วงหน้าฝายนะครับนี่การส่งเหยื่อนะ คือ รีวิวคันก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยอุปกรณ์นะครับก็พยายามจัดให้มันเหมาะสมด้วยนะครับด้วยตัว รอกเองหรือว่าตัวสายเองนะครับนั้นหนวดพยายามบอกตลอดนะครับว่าจัดให้มันเหมาะสมนะครับ ตอนนี้เรา ทดลองกันในท่า back side cast นะครับแล้วก็ side cast ปกตินะครับวันนี้ที่เราจะทดลองกันแล้วก็ พวกท่า overhead ธรรมดาอะไรแบบนี้แหละนะครับส่วนท่าอื่นๆนะครับตีไม่เป็น <laughs> นะประมาณนั้นนะครับ ก็ในเรื่องของการส่งเหยื่อนะครับทำได้ดีนะครับ อันนี้มันก็อย่างที่บอกนะเรื่องของตัวรอกด้วยนะครับ backside cast ไปแบบโด่งๆไปนะครับ <coughs> ลักษณะแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ sight cast ธรรมดานะครับ ก็ ทำได้ดีนะเดี๋ยวนะเอาฟูซะแล้ว <laughs> ตกน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้อาจจะอ่อนเองนะน้าหนวดอาจจะอ่อนเอง <coughs> เดี๋ยวขอตีสายเคลียร์ก่อนนะ โอเค เคลียร์สายก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่กันกับการทดสอบนะครับคันเบ็ดเนาะ Fishing Fan RANCY นะ ชื่อรุ่นว่า RANCY นะครับ การส่งเหยื่อระยะแบบนี้สบายมากเลย นะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ใครที่ติดตามในเพจ หรือว่าในช่องทางอื่นๆของน้าหนวดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีผลงานมาแล้วนะครับ กับเจ้าคันเบ็ดตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลาช่อนไซส์น่ารักน่ารักเลยแหละนะ จะบอกว่าไซส์เล็กก็ได้นะเนี่ย size cast นะครับส่งเหยื่อก็ทำได้ดีนะครับ ด้วย action ของมันนะครับ เป็นคัน5ฟุต1ที่ ค่อนข้างจะไม่ยวบด้วยนะครับ พอมันไม่ยวบเนี่ยนะครับ มันมีความตึงนิดนึงเนี่ยน้าหนวดจะค่อนข้างชอบคันในลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับ ไปดู overhead กันหน่อยนะครับ overhead เนี่ยสบายมากนะครับ บอกได้เลยนะครับ เรื่องของระยะเรื่องของอะไรพวกนี้มัน นะอย่างที่น้าหนวดเคยบอกนะครับ มันเรื่องขององค์ประกอบด้วย เรื่องของหมายด้วยนะครับ ถ้ามันไกลเกินไปเราก็เดินเข้าไปอีกสักหน่อย นะหรือว่าถ้ามันไม่เหมาะสมกับคันหรืออุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยนะครับ เราก็ลองหาอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกว่านี้ก็จะดีนะครับนะประมาณนั้นนะครับ นี่แหละครับคันเบ็ด UL นะครับสำหรับใครที่ชอบคันเบ็ดสไตล์ UL นะครับเนี่ยตีมือเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คล่องๆกันไปนะครับ แล้วก็น่าจะทำให้อรรถรสในการตกปลาเนี่ยนะครับ มีอีกมากมายเลยแหละนะครับนี่ส่งเหยื่อสไตล์มือเดียวแบบนี้นะครับ จริงๆนะหนวดไม่ค่อยถนัดหรอกนะส่งเหยื่อสไตล์มือเดียวแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็น UL เนี่ยนะครับก็ตีได้นะตีได้ เพราะว่าด้วยตัวคันนะครับ ด้วยตัวความยาวของด้ามหรืออื่นๆ องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมันทำให้เรา เหมือนมันบังคับให้เราส่งมือเดียวนั่นแหละนะครับ <coughs> ตรงนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะมันเราอยู่หน้าฝายตรงนี้มันเป็นฝายเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะโทรศัพท์เข้าแป๊บนึงนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะหน้าฝายตรงนี้นะครับไม่มั่นใจว่ามันมีปลาอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเป็นหนองนาซามันอยู่ข้างหน้านู่นนะครับแล้วน้ำมันก็ล้นเข้ามา ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนองค์ประกอบระหว่าง น้ำที่ล้นมาจากน้ำเค็มนะครับ แล้วก็การระบายน้ำจืดก็ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ <coughs> ถือว่าทำได้ดีนะ ชอบเลยเนี่ย เอาไปใช้มาแล้วนะครับ เอาไปใช้ตกออกหมายมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็สนุกสนานด้วยสาย PE แค่ 0.8 นะครับ ดีดเหยื่อนะครับก็ดีนะครับการส่งเหยื่อ ทำได้ดีเลยนะครับ น้าหนวดบอกแบบนี้นะคัน UL เนี่ยมันยวบอยู่แล้วแต่ว่าจากที่เคยสัมผัสมาหลายๆรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตึงหน่อยนะครับ นั่นก็สาเหตุมาด้วยระยะด้วยนะครับมันเป็นระยะ5ฟุตนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับสำหรับปลายางนะครับกับตะกั่ว3กรัมนั่นเองกับคัน RANCY นะครับจากค่าย Fishing Fan ครับมาที่เหยื่อตัวต่อไปนะครับเป็นกบยางจิ๋วนะครับจากค่าย Infinity Lure นั่นเองนะครับตัวนี้นะตัวจิ๋วๆแบบนี้นะครับน้ำหนัก 4.5 กรัมเองนะครับตัวเล็กนะครับขนาด 2.6 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับที่น้าหนวดเลือกเหยื่อในลักษณะแบบนี้ก็ เพราะว่าให้มันเหมาะกับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เหยื่อใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนะครับบางทีมันก็โหลดหรือว่า over spec ของตัวอุปกรณ์ที่เรา เลือกใช้นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับอันนี้เหยื่อตัวเล็กๆนะ ดีดปลิวๆเหมือนกันนะครับ <coughs> จริงๆแล้วถามว่า ในลักษณะการตกปลานะครับน้าหนวดเองชอบนะชอบไอ้ พวกคันเล็กๆบางๆเบาๆเงี้ยแหละนะครับแต่ว่าบางทีถ้า ทำไม่ดีนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะขาดเหมือนกันนะ นะครับการส่งเหยื่อนะครับสำหรับเจ้าคัน RANCY เนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับนี่นะโอ้ทำไม backside ทำไมของกูมันโด่งจังวะ <laughs> เรามันก็ไม่ใช่มือโปรมืออาชีพซะด้วยสินะครับ นะทำได้นะเนี่ยถือว่าดีนะ ครับ การจับถือนะอย่างที่บอกนะครับจับถือได้ถนัดนะครับมือเดียวแบบนี้นะครับสาย street นะครับสายหวานนะสายหวานตามข้างทางนะครับ ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับคลองเล็กๆเนี่ยโอ้สบายเลยนะครับเจอแบบนี้ไปแจ่มๆเลยนะครับสายหวานนี่นะ <coughs> จากที่น้าหนวดได้ไปลองที่คลองหนึ่งมาเนี่ยสนุกสนานเลยนะสำหรับ ใช้คันเบ็ดตัวนี้นะคลองหนึ่งร่มเกล้านะครับที่ได้ไปลองมาถือว่าสนุกเลยล่ะ <coughs> ลองยิมเข้ามุมจุ๊บ เดี๋ยวขยับนิดนึง เดินเดินก็กลัวตกเหมือนกันนะเนี่ยสะพานมันพังแล้วนะ ยิงเข้ามุมหน่อยปุ๊บ ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวขอปรับอีกนิดนึง กลัวโด่งอะไรเงี้ยไงเห็นไหมเห็นไหมมันจะโด่งไปโดนต้นไม้นั่นน่ะ <coughs> ไอ้แบบนี้เขาเรียกท่าอะไรนะ เขาเรียกท่าอะไรนะ <laughs> อะไรวะ pitching หรือเปล่าใช่ไหม pitching หรือ flipping อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับช่วยบอกน้าหนวดเองนะ จำไม่ได้ว่ะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ เราไม่ค่อยได้ใช้งานกับมันด้วยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคัน UL นะน้าหนวดจะได้ใช้นะท่านี้ใช้บ่อยด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่า มันทำให้เราคล่องนะคล่องในการใช้งานนะที่เห็นฟู่อย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเหยื่อที่รุนแรงเกินไปนะครับไม่เหมาะกับน้ำหนักเหยื่อนั่นเองนะครับเพราะว่าเหยื่อบางตัวที่เราได้จูนหน่วงจูนอะไรไว้แล้วเนี่ยนะครับการส่งถ้ามันส่งเหยื่อแบบกระชากจนเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไร spool หมุนเร็วเกินกว่าตัวเหยื่อที่วิ่งออกไปนะครับนั่นแหละก็คือปัญหาที่ทำให้เกิดการฟู่นั่นเองนะครับ ทดสอบกันไป ติดต้นไม้ <laughs> Side cast ก็ทำได้ดี overhead เป็นไงสบายอยู่แล้วนะ overhead อ่ะคือ นะมันก็เป็นอะไรที่ basic พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ overhead side cast อะไรพวกนี้นะครับเป็นท่าพื้นฐานนะครับที่เหลือก็ไปลองดูว่า เราสามารถรีดประสิทธิภาพของตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับกับ สิ่งที่เรามีนะครับแต่ถ้าเราสามารถจัดองค์ประกอบของมันได้ดีเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับ นี่แน่เฮ้ยยิบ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 เหมือนฝน เอาแล้วฝนมาแล้วเฮ้ย อ่ะนั่นก็เป็นการทดสอบนะครับสำหรับเจ้ากบยางนี่ตัวจิ๋วนะครับน้ำหนัก 4.5 กรัมนะครับกับเจ้าคันเบ็ดนะครับ RANCY นะครับจากค่าย Fishing Fan นั่นเองครับ
นั่นก็เป็นผลการทดสอบนะครับวัยรุ่นสำหรับเจ้าคัน UL ตัวนี้นะครับ Fishing Fan นะครับ RANCY นี่นะก็เป็นคัน UL ที่น้าหนวดนำเข้ามาประจำการอีกหนึ่งคันนะครับถือว่าใช้งานได้สนุกสนานนะครับน้าหนวดเอาไปใช้ออกทริปมาแล้วด้วยนะครับก็มีผลงานมาให้ชมกันบ้างส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับถ้าใครที่ชอบสายหวานในลักษณะแบบนี้นะครับสเปคคุ้มๆแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไปดูรีวิวได้นะหนวดทำรีวิวไว้ให้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาทดสอบภาคสนามถือว่าประทับใจนะครับผ่านเลยครับตัวนี้นะครับผ่านที่หมายถึงว่าสอบผ่านนะไม่ใช่ผ่านไปก่อนนะสอบผ่านเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับองค์ประกอบอื่นๆก็สำคัญเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกหรือสายนะครับเลือกให้เหมาะสมนะครับเพื่อให้มีความสุขกับการใช้อุปกรณ์นั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับเหยื่อจากค่ายลิปลอยด้วยนะครับขอบคุณเหยื่อจาก ค่าย Infinity Fishing Lure ด้วยแล้วกันนะครับเจ้ากบนะเจ้ากบ Infinity Fishing Lure แล้วก็ลิปลอยบูมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เหลือนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเสื้อสวยๆนะครับจาก Rocky Fishing Jersey โดยพี่จิ๊บ Rocky Fishing หรือว่าพี่จิ๊บ Mac Custom Jersey นั่นเองนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับคลิปภาคสนามนะครับจะพาไปทดสอบนะครับอุปกรณ์ตัวไหนกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊บ